ป่วยขึ้นมาปั๊บสิ่งที่จะนำไปรักษานั้นไม่มีคือระงับคือมึงป่วยแล้วก็หมายถึงว่าตลอดชีวิตมึงแล้วมึงต้องป่วยเรื่อยพอเป็นอันนี้แล้วมันก็เป็นต่อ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 ไปจนกระทั่งตาย นี่แหละครับผมจึงบอกล้นหมดเพราะอะไร แม้แต่หลักสูตรการแพทย์เนี่ยครับไม่ได้เรียนมาเพื่อรักษาเลย เรียนมาเพื่อระงับอาการ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเห็นว่าหมอเนี่ย ป่วยทุกโรคเหมือนกัน เพราะอะไรไม่รู้ว่าที่ต้นเหตุมันเกิดโรคนี่เพราะอะไร ไม่รู้เลยต้นเหตุมันเมื่อต้นเหตุคุณไม่รู้ แล้วคุณ จะไปรู้วิธีแก้ได้ไง อ้าวถามว่า พวกเอสกิโมผมอย่างผมเขียนเนี่ยนะที่หนังสือให้อาจารย์เนี่ยเสียดายผมมีอยู่เอามาเล่มเดียวนะครับนะอันนั้นนะที่ผมเขียนด้วยแต่มันมันผิดเพราะว่าเขาไปพิมพ์ผิด เนี่ยหนังสือที่ผมเขียนใหม่ผมห้ามไม่พิมพ์เลยเป็นลายมือหมดเลย พันกว่าหน้าแล้ว ผมจะยกตัวอย่างเช่นว่า มีประมาณ ได้ได้เวลาสัก สามสี่ นาทีได้ไหมครับ ได้นะครับผมผมจะเล่าประวัติความเป็นมาของมนุษย์ฟัง โลกเรานี่นะกำเนิดมานะตามหลักวิทยาศาสตร์ประมาณ สี่พัน ล้าน สี่พันหกร้อย ล้าน สี่พันหกร้อย ล้านปีมาแล้ว สิ่งกำเนิดชีวิตแรกเนี่ยประมาณ สี่พัน ล้านปีกำเนิด ชีวิตแรกในโลกเราเนี้ยคือสาหร่ายเซลล์เดียว จนกระทั่งวิวัฒนาการมาเรื่อยๆกว่าจะเป็นมนุษย์ที่แรกมันอยู่ในในเป็นสัตว์อยู่ในนั่นก่อนอยู่ในทะเลมหาสมุทรก่อนกว่าจะขึ้นมาบนบก นะครับทีแรกครับ พอขึ้นมาบนบกก็พัฒนามาเรื่อยๆเป็นสัตว์นั้นสัตว์นี้เรื่อยๆจนกระทั่งมาใกล้มนุษย์เราเริ่มลิงมีหาง เมื่อประมาณ เจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบห้าล้านปีมานี่ เริ่มลิงมีมีลิงมีหาง เนี่ยสายพันธุ์บรรพบุรุษเรา พอหลังจากนั้นมาเมื่อประมาณยี่สิบห้าล้านปี มีลิงไม่มีหาง นี่บรรพบุรุษใกล้ชิดเราสังเกตไหมฮะพวกกอริลลาชิมแปนซีอุลังอุตังไงเหมือนกับเราไหมฮะเดินอุ้มลูกอะไรเหมือนกับเราไหมล่ะนี่แหละคือบรรพบุรุษเราครับ และมนุษย์เราในกำเนิดมาเมื่อประมาณสองล้านกว่าปีมานี่ครับ สองล้านกว่าปีมานี่ นะครับ แล้วก็แยกย้ายกันไปแยกย้ายกันไป และตอนใหม่ๆเนี่ยโง่เท่ากับสัตว์เลยมนุษย์เราเนี่ยครับ เมื่อประมาณแสนห้าหมื่นปีมาเนี่ยเริ่มฉลาด ตอนเราเหลืออยู่ตรงใจกลางแอฟริกาตรงหุบเขา ตรงแอฟริกาเหลืออยู่ไม่กี่หมื่นคนอ่ะ เพราะว่ามันเกิดโรควิกฤตตายกันเกือบหมดเพราะเหลือจากนี้ละคือมนุษย์เราทีแรกเป็นสัตว์กินพืช พอเสร็จแล้วช่วงนั้นอาหารการกินที่เป็นพืชมันหมด โรคเกิดวิกฤตก็ไปหากินตามหุบเขาไอ้ที่เป็นทะเลนะครับไปงมหอยปูอะไรมากิน นี่แหละเริ่มฉลาดมนุษย์เพราะไปได้อะไรรู้ไหมโอเมก้าทรี ในสัตว์ในทะเลนี่ มันเกี่ยวกับสมองครับโอเมก้าทรีนั่นแหละเริ่มมาประมาณ แสนห้าหมื่นปีมนุษย์นี่เริ่มฉลาดขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมากินมันได้โอเมก้าทรีขึ้นมานะครับ แล้วมนุษย์นี่มาฉลาดเมื่อไหร่ เริ่มฉลาดมาเดิมประมาณ หนึ่งหมื่น ปีถึง สี่หมื่น ปีที่ผ่านมาเป็นมนุษย์ที่ฉลาดที่สุดแต่ทุกวันนี้เริ่มโง่กลับเข้าไปอีก ครับ ช่วงนั้นฉลาดที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าพูดอย่างนี้ท่านอาจจะไม่เชื่อท่านสังเกตไหมสิ่งที่เป็นในไอ้โบราณวัตถุที่บอกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมนุษย์ทุกวันเคยตอบได้ไหม ยังตอบไม่ได้เลยนั่นมนุษย์โบราณทำนะครับ ยังยกตัวอย่างสมัยสงครามเวียดนามผมอยู่ดอน นะอยู่ดอนแต่ก่อนขับรถมาเนี่ยพังโคนแถวเนี้ยยังเป็นลูกลังอยู่ ผมขับรถจี๊ปทหารมาเพราะรับราชการทหารเนี่ยทำงานใต้ดิน เถียงกับทหารอเมริกัน ไอ้นักวิทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งไอ้ทั้งหมอทั้งอะไรเต็มหมดแล้วในฐานทัพอุดรนะครับเถียงกัน มันมันไม่รู้เรื่องประวัติความเป็นมาของมนุษย์เนี่ยเถียงกัน มันบอกว่าทุกวันนี้ฉลาดที่สุดผมบอกว่าโง่ที่สุด เอาเอาอย่างนั้นบอกว่าใครบ้างเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกทหารเกณฑ์มาในฐานทัพอเมริกันนะรอนไปกันครับนั่งฮอไปไปลงข้างเขาวิหารเนี่ยครับ พอไปลงข้างเขาวิหารปั๊บก็ขึ้นเดินขึ้นไป นะครับเดินขึ้นไป พอเดินขึ้นไปแล้วก็เสร็จแล้วก็ ผมก็ ถามว่า ไอ้หินก้อนใหญ่ๆที่มันเอาขึ้นมานี่ มันเอาขึ้นมายังไง มีรถยกไหมแกเห็นแกเห็นมีรถยกไหม แล้วเอามาจากไหนหินพวกนี้มีรถยกไหมแล้วมันแบกขึ้นมาได้ยังไง มันงงเลยฮะมันไม่นึกว่าผมจะถามอย่างนั้น มันบอกว่าอาจจะใช้ลอกนะดึงกันเป็นแสนๆคนลอกดึงขึ้นมาผมบอกกันแล้วและไอ้คนที่ไปดึงน่ะมันยืนกันอยู่ตรงไหนวะ หมดปัญญาครับ นี่แหละเป็นความฉลาดของมนุษย์จำไว้นะครับหนึ่งหมื่นปีถึงสี่หมื่นปีครั้งที่แล้วมา เป็นมนุษย์ที่ฉลาดที่สุดแต่ตอนนี้เริ่มโง่เข้าไปอีกครับหนักเข้าไปอีกครับ เพราะอะไรครับเพราะอาหารการกิน ถ้าเราไม่แก้เรื่องอาหารการกินนะจบเลยครับ จบเลย ผมจะยกตัวอย่างให้นะ มันไม่ใช่ว่า กรรมพันธุ์พันธุกรรมหมอบอกว่าพอเป็นอ่าคนนี้เป็นเบาหวานเนอะโอ้ยเป็นพ่อแม่เป็นเบาหวานปู่ย่าทวดมันไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อันนี้มันมาใกล้ๆเพราะมันคล้ายๆว่าพฤติกรรมมันเหมือนกัน สมัยก่อนปู่ย่าตาทวดเราเป็นไหมเบาหวานนี่มีมากอย่างนี้ไหมไม่มี มนุษย์เรานี่แยกไปคนละเผ่านะแยกไปคนละแห่ง พฤติกรรมการดำรงชีวิตเรื่องอาหารการกินเนี่ยแตกต่างกันไป ชีวิตเปลี่ยนไปเลย อย่างผมยกตัวอย่างพวกเอสกิโม ทำไมอายุยี่อายุเฉลี่ยยี่สิบเจ็ดปีครึ่งตายหมดแล้ว แต่โรคที่เขาเป็นนะเป็นไม่เหมือนเราเลยครับคนละขั้วกับเราเบาหวานความดันพาร์กินสันอัลไซเมอร์มะเร็งไม่เป็นเลย เครียดก็ไม่เป็นทั้งที่อยู่อยู่กินเล่นแค้นพืชพันธุ์อาหารก็ไม่มีจะกินกินแต่เนื้อปลาวาฬอะไรกินสดสดดิบๆแค่นั้นนะหนาวก็หนาวทารุณจะตายเครียดก็ไม่เครียดเห็นไหมครับอายุก็สั้น อ่า แล้วพวกอย่างพวกหันษาพวกไอ้สายพุทธเจ้าเราเนี่ยนะพวกแขกอารยันเนี่ยอยู่ตามเทือกเขาหิมาลัย นะทำไมอายุยืนนักหนา ทำไมอายุยืน อย่างชาวเมืองไอ้ชาวตำบลวิคาบบ้าประเทศเอกวาดอร์เนี่ย อายุยืนมาก และจิตใจเขาเนี่ยเยือกเย็นมาก เพราะอะไรเพราะอาหารท่านครับ เนี่ยสังคมเราเนี่ยนะครับประเทศเราถ้าไม่แก้เรื่องอาหารนะจบหมด อ่านี่นะผมผมไม่อยากพูดเฉยๆท่านอาจจะยังไม่เคยเจอผมจริงๆนะผมอยากให้ถามได้อย่างเนี้ยเดี๋ยวผมช่วยชีวิตท่านเนี่ย ท่านถ้าผมไม่ช่วยท่านก็ไปแล้วอีกคนหนึ่งที่เป็นอาจารย์อย่างนี้อยู่เป็นมะเร็งในตับระยะสุดท้ายตอนนี้ก็ฟื้นละ คือคนคนเราเนี่ยนะครับ ผมสามารถทายได้เลยครับแม้แต่ท่านตักอาหารขึ้นมามาทานท่านสมมติว่ามีงานเลี้ยงเนี่ยนะครับมีงานเลี้ยงอะไรมีอาหารเต็มหมดเลยทุกอย่างเนี่ยท่านตักอาหารมาทานว่าเห็นในผมเห็นจานอาหารที่ท่านท่านตักมาเนี่ยผมทายถูกเลยครับ นี่ไม่ใช่นิสัยท่านเป็นยังไงแล้วท่านจะเป็นโรคอะไรและท่านจะอายุยืนหรืออายุสั้นทายได้เลยครับ มนุษย์เราเนี่ยนะครับตามหลักแล้วนะนะจะต้องอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับอย่าลืมนะครับ มนุษย์เราเนี่ยครับ จะต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี ฮะเพราะ เซลล์เราเนี่ยมันจะเปลี่ยนใหม่ทุกสองปีครึ่งครับเปลี่ยนใหม่ทั้งร่างกายทุกสองปีครึ่งอย่างน้อย ชั่วชีวิตของเราเนี่ย เปลี่ยนไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้งเพราะฉะนั้นจะต่ำไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี แต่คนปฏิบัติตัวได้ศาสตราจารย์ลีชุงยุนนะครับ อายุสองร้อยห้าสิบหกปีอยู่ได้ไง เห็นไหมครับ ตอนอายุสองร้อยปีเนี่ยยังไปสอนหนังสือมหาวิทยาลัยซินเกียงได้เห็นไหมครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ผมว่าเรื่องอาหารการกินถ้าเราไม่แก้นะครับคุณแก้ให้ตาย ยิ่งไอ้นักการเมืองทั้งหลายเห็นอาหารที่เขากินแล้วครับโอ้โหตายเลยครับ กูตายเลยเนี่ยผมหนังสือพิมพ์ผมก็ไม่อ่านทุกวันนี้ ไม่อ่านครับผมไม่อยากเห็น อ่าพอเห็นทีวีแล้ว เชื่อไหมผมเคยทุบทีวีทิ้งแต่ตอนนี้ใจเย็นแล้วครับ อ่าพอเห็นหน้านักการเมืองทุบทิ้งเลย อ่าทั้งๆอยู่ในป่าใส่แบตเตอรี่นะครับเสียดายยังเสียดายอยู่แต่ตอนนี้ใจเย็นแล้วครับใจเย็นแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ คือถ้าใครนะครับ คือแต่ว่านะครับผมไม่ได้รับรักษาใครนะครับเพราะผมไม่มีใบประกอบโรคศิลป์เมืองไทย นะครับสมัยผมจบแพทย์ใหม่ๆผมไม่ได้จบที่เมืองไทยเพราะผมได้ทุนไปต่างประเทศแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆสมัยผมนั้นไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ แล้วจะให้ผมระดับผมเนี่ยมาสอบใบประกอบโรคศิลป์เพราะผมสอบสอนปริญญาเอกอยู่ต่างประเทศนะมหาวิทยาลัยดังที่สุดเนี่ย กี่ปีครับยี่สิบเก้าปีกว่าเงี้ย สอนปริญญาเอกเนี่ยจะให้ผมมาสอบใบประกอบโรคศิลป์เนี่ย โอ้โหเหมือนกับว่าอาจารย์ให้มาสอบป สี่ อย่างเงี้ยครับ และใบประกอบโรคศิลป์คือใบอะไรครับคำบรรยายตนตามบิดาวงการแพทย์นะนะ ท่านก็ผิดแล้ว ซึ่งหกข้อสำคัญท่านก็ผิดแล้ว โดยเฉพาะไอ้มีข้อหนึ่งบอกว่าท่านจงใช้อาหารให้เป็นยา และยาที่จะนำมารักษาคนไข้ก็คืออาหารเท่านั้นแต่ถามถึงว่าพวกหมอนี่เรียนเรื่องอาหาร กี่ชั่วโมง แทบไม่ได้เรียนเลยครับหลักสูตรแพทย์หกปีเรียนเรื่องอาหารประมาณสามชั่วโมงคุณเรียนสักสิบปีก็ยังไม่จบเรื่องอาหารครับ เพราะฉะนั้นจะไปรู้เรื่องอะไร ไม่รู้ ท่านรู้นี่ดูสิหมอป่วยเป็นทุกโรคเลยท่านเห็นไหมครับเบาหวานความดันมะเร็งพาร์กินสันเป็นทุกอย่าง อ่าเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพูดไปเนี่ยผมจึงถูกโจมตีมากเพราะอะไรแกล้งจับผมอย่างนั้นอย่างนี้ ผมไม่เคยนะเอาไว้ติดตารางเลยสิ ดูที่พอไปจับผมพับต่างประเทศก็หัวเราะเลยข่าวออกต่างประเทศเห็นไหม โอ้ย ไม่เป็นไรครับ คือทุกท่านนะถ้าเราจะอยากจะได้อะไรฟังความจริงอะไรถ้าจะไปเยี่ยมผมที่อาสมวนปัตนะฮะผมยังมีเรื่องลึกๆอะไรเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับบ้านเมืองของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากประเทศเราเนี่ยตามจริงเป็นประเทศที่เพราะก่อนจะไปนะครับถ้าอะไรผมพูด พลาดพลั้งไปกระทบกระเทือนท่านผมต้องขอโทษและและก็ต้องขอขออภัยด้วยเพลงนี้นะครับ เพลงอภัยครับเคยได้ยินไหมครับ เพลงอภัยเนี่ยผมบรรยายที่ไหนนะบางทีเป็นสิบสิบวันวันละแปดชั่วโมงเนี่ย สุดท้ายผมก็ต้องขอ ขอโทษขออภัยด้วยเพลงอภัย <coughs> ต้นอภัยฉันปลูกเอาไว้ ในหัวใจดวงน้อย มันรดบ่อยๆด้วยน้ำเมตตา นำพาสุขสันต์ ทะเลาะเบาะแวงแกงแย่งชิงดีไปทำไมกัน ทั้งเธอและฉัน ล้วนเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ให้อภัยแม้ผู้ทำร้ายมุ่งหมายฆ่าชีวิต แผ่เมตตาจิต ไม่คิดโกรธเคืองคุณของหาไทย ยิ้มยอมหยุดเย็น ยินดีเป็นผู้พ่ายแพ้เรื่อยไป แต่แท้คือชัยชนะกิเลสจิตเหนือโกรธา อภัยทานนี้ยิ่งใหญ่เปรียบได้ปาน เชื่อมประสานมิตรไมตรีมีกรุณา ปล่อยเถอะใจ วางให้ว่างห่างริษยา เกิดผลนำพาสังคมร่มเย็นเช่นทุกคนใฝ่ฝัน หลับสบายตื่นก็สดใส ไรกังวลหม่นหมอง รักกันปรองดองผองเพื่อนมวลมิตรร่วมจิตสร้างสรรค์ แม้มีภัยผ่านรุกรานราวี เรานี้ไม่หวั่น ด้วยสันติภาพอาบล้นดวงใจไฟอหิงสา ขอบคุณครับขอให้ทุกคนสวัสดิภาพครับครับ
โอ้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงเวทีนี้นะครับท่านปลัด คือคิดไม่ถึงว่าจะเจอคุณหมอวันนี้นะครับแล้วก็ มีท่านที่มีความรู้ความสามารถมาเยอะนะครับเมื่อกี้มีคนเอายาหม่องมาให้นะครับท่าน อยู่สว่างนะครับ พี่เทพฤทธิ์เจงเจริญนะครับก็เอามามอบให้ทุกท่านนะครับ ครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ ครับครับเดี๋ยวเราจะทำแผ่นฝากไปให้ครับคุณหมอ นะมี